ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ไก่คุณกำไรนะครับผม เนี่ยร้านที่ดีมากเลยฮะ มีมินิพิซซ่าขาย โอ้มีแฮมชีสปูอัด เบคอน ไส้กรอก แฮม ชีสล้วน รวมทะเล ฮาวายเอียน เอ้ยฮาวายครับผม อร่อยง่ายๆ เอ้ยอร่อยง่ายเพียง อบ เนี่ยครับอุ้ยน่ากินมากเลย อันนี้เป็นแบบแช่ฟรีซนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิด เดี๋ยวเอาไปอุ่นนะครับ อือหือ อร่อย
แซ
นะฮะ
่บ น้องไลฟ์หาลูกค้าให้เราด้วยนะ
ครับผม โอ้ยร้านดีๆแบบนี้ผมต้องช่วยฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ ราคาแค่20 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ20 บาท ชีสแน่นๆ แบบไม่อวยด้วยครับ เยอะจริงครับ เยอะจริงเยอะจังยืดจัด ตอนนี้เรากำลังรอนะฮะ ตอนนี้นะครับพิซซ่าชีสยืดของเราก็มาแล้ว นี่หน้าตาและโฉมหน้า อันแสนน่ากิน อันนี้ผมเลือกเป็น
ชีสล้วน
พิซซ่า ชีสล้วนนะฮะอู้ ยืดแน่นอนครับผม
ยืดนะ
อันนี้แบบใส่มอสซาเรลล่าแบบไม่ห่วงนะครับ แบบ
นี่
ไม่ใส่จุกจิกนะฮะ อันนี้คือแบบใส่แบบเยอะๆเลยฮะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบชีสอย่างผมนะครับผม
ใช่แล้ว
นี่นะฮะ เนี่ยนะครับวัยรุ่นเด็กอ้วนนะครับเหมาะมากเลย
ฮะ
นี่
พี่ปี้เอาถุง64ให้สาใบดิตรงนั้นถุงหิ้วอ่ะ
อันน้อยไง
อันน้อย ใบเดียวเออ อืม
โอ้น่ากินนะครับผมน่ากินนะครับ
นี่นะ
อุ้ยน่ากิน เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาไปลองกินให้ดูที่บ้านนะครับ
เยิ้มๆเลย นี่นะฮะเยิ้มๆเลยโอเคคร
ครับขอับคุณครับวันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วพร้อมกับกระดาพิซซ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้แหละยังไม่ถึงเจ้าเก่าหรอก
บ
โอเคผมก็จะมาลองยืดให้ทุกคนดูเลยนะครับ นี่ ยืดโอ้ยร้อนโอ้ยร้อน ยืดยืดยืด
ที่ล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าสหรัฐ ที่จะยุติการส่ง
อืม อืม อร่อยมาก
คองเกรสนั้นยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ความเห็นชอบออกมา แต่ถึงแม้ว่าสหรัฐจะยุติการให้ความช่วยเหลือทางทหารยูเครนชั่วคราวค่ะ แต่ว่ายูเครนก็ยังมีสหราชอาณาจักรนะคะ ที่ถือเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดค่ะที่ล่าสุดนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรนั้นเดินทางไปที่
อืมอร่อย
แล้วก็เพิ่งจะประกาศมอบเงินสนับสนุนอีก 2,500 ล้าน
เนี่ยครับ ราคาแค่20 บาท ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้ออะไรแพงๆฮะโอ้โหโคตรยืด
ในการรับมือกับการโจมตีจากรัสเซียต่อ
อืม
รัฐมนตรีริ
อืม
แห่งสหราชอาณาจักรได้ให้สัมภาษณ์
อืม
ระหว่างที่เดินทางโดยรถไฟเพื่อไปเยือนกรุงเคียฟของยูเครนในวันนี้ค่ะ ก็ประกาศเลยค่ะบอกว่าเตรียมที่จะเพิ่มเงินช่วยเหลือให้กับยูเครน เพื่อนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปซื้อ
มอสซาเรลล่าจึกจึก
โดรนนะคะ ซึ่งจะเพิ่มงบประมาณ
อืม
ให้กับยูเครนในปีงบประมาณ
อร่อย
เป็นเงินทั้งสิ้น 2,500 ล้านปอนด์
ASMR วะ
ราวๆ110,000 ล้านบาท เพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นสามารถนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปจัดสรร
อือหืออร่อย
โดรนเพื่อภารกิจลาดตระเวน
อืม
และโดรนโจมตี
อืม
ด้วยโดยบอกว่ายูเครน
สนใจพิซซ่าที่ผมกินวันนี้นะครับ ผมจะส่งพิกัดหมู่บ้านและตรงพื้นที่ที่เข้าข่ายนะครับ นะ
ยูเครนโดยเฉพาะนะคะมากกว่า